ช่วงปีพุทธศักราช 2500 สามเหลี่ยมทองคำเป็นแหล่งปลูกฝิ่นขนาดใหญ่ เป็นพื้นที่อันตรายที่ไม่มีใครอยากเข้าไปใกล้ แต่ไม่ใช่สำหรับพระราชาของแผ่นดิน พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เสด็จพระราชดำเนินผ่านความยากลำบาก ไปทรงช่วยเหลือประสบนิกรของพระองค์ด้วยความห่วงใย กว่าครึ่งศตวรรษ ปัจจุบันไร่ฝิ่นกลายเป็นไร่พืชเศรษฐกิจ ชาวเขาเปลี่ยนจากการปลูกฝิ่นมาเป็นเจ้าของสวนกาแฟ สวนผลไม้เมืองหนาว พวกเขามีอาชีพ มีรายได้ มีการศึกษา และคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ความสำเร็จดังกล่าวเกิดขึ้นด้วยแนวพระราชดำริ การพัฒนาทางเลือก ซึ่งมีหัวใจหลักคือการสร้างความเข้มแข็งจากภายในชุมชน และนี่ก็เป็นหัวใจหลักของกองทุนแม่ของแผ่นดินเช่นกัน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ แก่เลขาธิการปปส.เมื่อปีพุทธศักราช 2546 ด้วยทรงห่วงใยในปัญหายาเสพติด ต่อมาสำนักงานปปส.นำพระราชทรัพย์พระราชทานดังกล่าว สมทบกับงบประมาณแผ่นดิน จัดตั้งเป็นกองทุนแม่ของแผ่นดิน เพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจ รวมศรัทธา ผสานความสามัคคี ให้มาร่วมกันแก้ไขปัญหายาเสพติด ด้วยพลังของคนในหมู่บ้านชุมชนเอง
เมื่อพ.ศ. 2546 ข้าพเจ้าได้เคยมอบเงินจำนวนหนึ่งให้แก่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด เพื่อสนับสนุนการแก้ปัญหายาเสพติด ต่อมาสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดได้นำเงินนี้ไปสมทบกับงบประมาณของสำนักงาน จัดตั้งเป็นกองทุนต่อต้านยาเสพติดขึ้น โดยขอใช้ชื่อว่ากองทุนแม่ของแผ่นดิน
จากการพัฒนาพื้นที่บนดอยสูง สู่กองทุนแม่ของแผ่นดิน พระมหากรุณาธิคุณทั้งสองพระองค์ ได้รับการสืบสาน รักษาและต่อยอด โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ตลอดทั้งพระบรมวงศานุวงศ์ เพื่อยังประโยชน์สุขแก่อาณาราษฎรให้สืบเนื่องไปไม่สิ้นสุด ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ จึงก่อเป็นพลังแห่งศรัทธาให้เหล่าพสกนิกรมาร่วมสืบสานพระราชปณิธาน พัฒนาหมู่บ้านชุมชนกองทุนแม่ของแผ่นดิน โดยเริ่มจากการคัดเลือกชุมชน ส่งเสริมให้มีความพร้อม 10 ขั้นตอน ได้แก่ 1. ทำความเข้าใจทุกครัวเรือน 2. จัดตั้งคณะกรรมการ 3. รับสมัครครัวเรือนสมาชิก 4. จัดตั้งกฎชุมชนเข้มแข็ง 5. ให้ความรู้เรื่องยาเสพติด 6. จัดตั้งกองทุนแก้ไขปัญหายาเสพติด 7. ประชาคมคัดแยกโดยสันติวิธี 8. ทำกิจกรรมป้องกันแก้ไขปัญหา 9. รับรองครัวเรือน และ 10. รักษาสถานะเข้มแข็ง จากนั้นจึงประเมินเพื่อรับรองเป็นหมู่บ้านชุมชนกองทุนแม่ของแผ่นดิน เข้าสู่พิธีรับพระราชทานเงินขวัญถุง ซึ่งเป็นดั่งทุนศักดิ์สิทธิ์ อันเป็นศูนย์รวมจิตใจของเหล่าสมาชิกให้ได้รวมพลัง สานต่อก่อเป็นทุนศรัทธา เพื่อช่วยการบริจาคสมทบ และต่อยอด สู่ทุนปัญญา หาวิธีขยายกองทุนให้งอกเงย ตามวิถีภูมิปัญญาในท้องถิ่น เพื่อนำเงินกองทุนที่เพิ่มพูนขึ้น ไปดำเนินงานแก้ไขปัญหายาเสพติดในด้านต่างๆอย่างต่อเนื่อง ทั้งการประชาคมคัดแยกผู้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดด้วยแนวทางสันติวิธี การสนับสนุนช่วยเหลือผู้ผ่านการบำบัดรักษา การเฝ้าระวังปัญหายาเสพติด การสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติดให้กับเด็กและเยาวชน ตลอดจนการช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อน ด้อยโอกาส และการสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้คนในชุมชน นับเนื่องเป็นเวลาเกือบ2 ทศวรรษ จากพระราชทรัพย์พระราชทานที่ตั้งต้นเป็นทุนแห่งความดีงาม ได้รวมศรัทธา ผสานความสามัคคี เสริมสร้างหมู่บ้านชุมชนให้มีความเข้มแข็ง สืบสานพัฒนางานตามรอยพระราชปณิธานอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันมีหมู่บ้านชุมชนกองทุนแม่ของแผ่นดิน เพิ่มขึ้นเกือบ 30,000 แห่งทั่วประเทศ อันเป็นพลังสำคัญในการเผชิญกับปัญหายาเสพติด ปวงประชาชาวไทย จึงมีสุขร่มเย็นได้ ด้วยน้ำพระราชฤทัยจากแม่ของแผ่นดิน
กรมการพัฒนาชุมชนได้รับมอบหมายจากกระทรวงมหาดไทย เมื่อเดือนธันวาคม พุทธศักราช 2554 ให้รับผิดชอบการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับกองทุนแม่ของแผ่นดิน โดยมีเป้าหมายเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดด้วยพลังสามัคคีของชาวบ้าน และต่อยอดไปสู่การแก้ไขปัญหาที่ยั่งยืน ด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปัจจุบันกรมการพัฒนาชุมชนมีการดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดิน ดังนี้ มีหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินจำนวน 25,888 หมู่บ้าน มีคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดิน รวมทั้งสิ้น 243,281 คน มีครัวเรือนที่สมัครเป็นสมาชิกกองทุนแม่ของแผ่นดินจำนวน 2,485,327 ครัวเรือน มียอดรวมเงินกองทุนแม่ของแผ่นดินจำนวน 541,441,458 บาท และมีผลการดำเนินงาน การขับเคลื่อนหมู่บ้านป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยกองทุนแม่ของแผ่นดิน ตามนโยบายกระทรวงมหาดไทย ดังนี้ มีหมู่บ้านป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติดจำนวน 48,618 หมู่บ้าน มีคณะกรรมการจำนวน 548,705 คน มีจำนวนสมาชิกจำนวน 15,825 คน มียอดจำนวนเงินทุนศรัทธาจำนวน 50,399,620 บาท มียอดจำนวนเงินทุนปัญญาจำนวน 5,000,934 บาท และในปีพ.ศ. 2568 ได้ดำเนินงานตามภารกิจที่สอดคล้องกับนโยบายเร่งด่วนรัฐบาล และนโยบายเร่งด่วนของกระทรวงมหาดไทย ในเรื่องการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด กรมการพัฒนาชุมชนจึงได้กำหนดการขับเคลื่อนหมู่บ้านทุนชุมชน ขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก และแก้ไขปัญหายาเสพติดกับกองทุนแม่ของแผ่นดินจำนวน 25,888 หมู่บ้าน ด้วยการดำเนินงาน 4 เรื่อง ดังนี้ 1. ส่งเสริมการออมภาคครัวเรือน มีการออมที่เป็นตัวเงินกลุ่มออมทรัพย์ กทบ กอช และอื่นๆ จำนวน 4,017,672 ครัวเรือน เป็นเงิน 37,136,505,317 บาท ออมไม่ใช่ตัวเงิน ออมต้นไม้ หรือออมสัตว์ จำนวน 966,154 ครัวเรือน 2. ส่งเสริมกองทุนชุมชน แก้ไขปัญหาหนี้สินภาคครัวเรือน จำนวน 94,341 คน เป็นเงิน 8,830,353,946 บาท 3. ส่งเสริมกองทุนชุมชน สร้างอาชีพเพิ่มรายได้ให้กับประชาชน จำนวน 4,035,824 คน มีรายได้เพิ่มขึ้น 11,344,487,797 บาท 4. ดำเนินกิจกรรมป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด จำนวน 82,914 ครั้ง มีผู้ร่วมกิจกรรม 1,673,142 คน และเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมให้ทุกชุมชนมีความพร้อม และปลอดภัยจากยาเสพติดอย่างทั่วถึง จึงได้มีการประเมินชุมชน เป็นหมู่บ้านต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดิน ในปีงบประมาณต่อไป โดยมีผลการประเมินได้ระดับ A จำนวน 10,241 หมู่บ้าน จากจำนวน 47,500 หมู่บ้าน กรมการพัฒนาชุมชน ขอเชิญรวมพลังศรัทธา กองทุนแม่ของแผ่นดิน ชุมชนทั่วไทย ปลอดภัยยาเสพติด เพื่อให้คนในชุมชน มีความตระหนัก และห่วงใยร่วมมือร่วมใจ เกิดความรักสามัคคี มีจิตอาสา สามารถพึ่งพาตนเองได้ และร่วมกันสอดส่องลูกหลาน ไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ซึ่งจะนำไปสู่ความสุขของสังคม และชุมชนอย่างยั่งยืน